สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ห้า นะ
ก
ตะ
รก
ตะ
ฎา
อาคม
คม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชาคณิต
สังสังคม
สังคม
ศึกษา
ศึกษา
ทำเครื่องหมาย
ความเคลื่อนไหว
ถูก
ถูก
หน้าข้อความ
ทางข้อความ
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง
และ
และ
เครื่องหมายผิด
เครื่องเครื่องหมายผิด
หน้าข้อความ
ทางข้อความ
ที่ผิด
ที่ผิด
ข้อหนึ่ง
การ เดิน
บ้าน
การ
เป็นสิ่งแวดล้อม เป็น
เป็น
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ที่เกิดเอง
เจ็บถือ
ที่เกิดเอง
ที่ กึ่นเอง
ตาม
ทาน
ธรรมชาติ
อัตตา
ข้อความที่ผิด
ตามที่ผิด
ข้อความนี้ผิด
ข้อความผิด
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง
มนุษย์
มนุษย์
สร้างขึ้น
สร้างขึ้น
ภูเขา
ภูเขา
เป็นสิ่งแวดล้อม
เป็น สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม ที่
ที่
มนุษย์สร้างขึ้น
มนุษย์ สร้างขึ้น
ข้อความนี้
ข้อความ
ผิด
ผิด
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง
เกิดเอง
เกินเอง
ตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ทาง
ทาง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เป็น
เป็น
แบ่งเป็น
เป็น
สองประเภท
ต่างประเทศ
คือ
ปี
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ทางกายภาพ
จากการตัดภาพ
ทางกาย
การตายจากภาพ
ภาพ และ
และ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ทางชีวภาพ
ที่ต่างชาติ
ทางชีว
ทางที่
ภาพ
วัดภาพ
ข้อความนี้ถูก
ข้อความนี้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
สิ่งมีชีวิต
สิ่งชีวิต
ทั้งหลาย
สลาย
เป็นสิ่งแวดล้อม
เป็นสิ่งแวดล้อม
ทางชีวภาพ
ที่ตาบาด
เป็นทางชีว
ชีว
ภาพ
ภาพ
ข้อความนี้
การนี้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ที่ไม่มีชีวิต ที่ไม่มีชีวิต
ที่ไม่มีชีวิต
คือสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ทางกาย
ตามตา
ภาพ
ภาพ
กาย
และ
ภาพ
ภาพ
กาย
ตาตะ
กาย
กายตะ
ย
ยะ
ภาพ
ภาพ
ข้อความนี้
ข้อความนี้
ถูก
ถูก เด็กหญิงตวงพร พัฒตุโนชั้นป สามทับสิบสี่ ทับสิบเจ็ดเลขที่ห้า สวัสดีค่ะ